สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะคะค่ะเรามารับชมมีดเล่มเล็กนะคะ ทุกท่านค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะเนี่ยค่ะรัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ งาก็ฉ่ำนะคะ ทุกท่านงา ตรงนี้งาเก่างาแก่เนาะเฉพาะ เป็นงาที่ตรงปลายๆเขานี่ค่ะนี่ค่ะเป็นงาตัดเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รัดด้วยแผ่นทองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆขนาดพกพานะคะ ฝักก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยเรามารับชมทั้งในกันนะคะนะคะแห้งแกร่งเลยนะคะ ลายเสมาใบโพนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลายเสมาใบโพเนาะโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ แน่นเปรี้ยเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับพกพาเนาะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนพกใส่กระเป๋านะคะ อธิษฐานจิตแล้วก็ เอามีดใส่กระเป๋านะคะสำหรับพกพาเนาะเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปสำหรับพกพอดีเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ สันมีดก็จะหนานะคะนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ โทรมาพูดคุยหรือว่าจะ แอดไลน์มาวิดีโอให้น้ำวิดีโอดูเพิ่มเติมก็ได้นะคะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะเจ็ดนิ้ว ครึ่งกว่าๆนิดนึงนะคะเฉพาะใบมีดก็สี่นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามงาฝักงาเนาะนะคะ อันนี้ก็สลับพกพานะคะ ทุกท่านเนี่ยไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ มีกระเป๋าคาดหน้าอกนะคะ ผู้ชายก็จะมีกระเป๋าเป้เนาะผู้หญิงก็จะมีกระเป๋าที่ ตะพายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีสองกษัตริย์นะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นนาคนะคะนี่ก็เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แหมตรงนี้เป็นเงินนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักทายมานะคะ พกพาไปไหนมาไหนเนาะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลายเสมาใบโพนะคะ สันมีดก็จะหนานะคะเนี่ยค่ะ ลายเสมาใบโพโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ ทุกท่านเลยค่ะแน่นเปรี้ยเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์เนาะสำหรับพกพาเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยนะคะหรือว่าเราเดินทางใกล้ไกลไปนอนค้างอ้างแรมเนาะนะคะต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนนะคะทุกท่านนะคะ เราก็จะมีมีดนะคะ พกพาไปด้วยนะคะทุกท่านเลยค่ะ พกพาไปไหนมาไหนเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะทุกท่าน นะคะเรามาชม มีดเล่มที่สามนะคะ จากนารายณ์นะคะทุกท่านเทพสตรา จากนารายณ์นะคะแปดนิ้วครึ่งนะคะทุกท่านนะคะ แปดนิ้วครึ่งนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะเป็น ด้ามงานะคะ ด้ามงาช้างแกะสลักนะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เป็นปู่พระฤาษีนะคะทุกท่านอันนี้เป็น เอ่อ อันนี้เป็น จากนารายณ์ นะคะพระนารายณ์นะคะทุกท่าน นามนึกไม่ออกขออภัยด้วยนะคะ นะคะ พระนารายณ์นะคะทุกท่านแล้วก็เป็นปู่ฤาษีเนาะเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น มีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านตรงนี้เป็นนาคตรงนี้เป็นเงินนะคะทุกท่านนะคะ แม้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะมีความสวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ นะคะเทพเจ้า เป็น อาวุธของเทพเจ้านะคะเทพสัตราจากนารายณ์นะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะเนี่ยค่ะ สันมีดก็จะหนานะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นอาวุธของเทพเจ้าเนาะจากนารายณ์พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะแน่นเปรี้ยเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ สำหรับพกพานะคะเนี่ยค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะหรือว่าเรา ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายนะคะทุกท่านมีบริษัทเป็นของตัวเองหรือว่ามีออฟฟิศมีร้านเป็นของตัวเองนะคะนะคะ บูชาไปไว้ติดร้านติดออฟฟิศนะคะหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนาะนะคะ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะณเมตตาเมตตามหานิยมนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะนะคะ หรือแอดไลน์มาก็ได้ค่ะทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่สี่นะคะเนี่ยค่ะ เท่ากันเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะสี่แปดนิ้วครึ่งกว่าๆนะเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะ สำหรับพกพาเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นพระฤาษีนะคะทุกท่าน ทางนี้ก็จะเป็นท้าวเทพสุวรรณนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีสองกษัตริย์เหมือนกันเลยนะคะ กับเทพตา จากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใส่เท่ากันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แม่ก็จะสวยงามมากๆเลยมีความละเอียดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากบูชานะคะ แห้งแกร่งอันนี้ลายน้องสิงห์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นเป็นเลดมีดใบมีดเป็นเลดนะคะในลายน้องสิงห์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะสำหรับพกพาเนาะเนี่ยค่ะสันมีดก็จะหนาสวยงามมากๆเลยนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่สั่นไม่คอนแน่นนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ค่ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาค่ะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ให้น้ำวิดีโอเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ